เอามาดูความหล่อกันต่อดีกว่า คือพี่สาวเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าความปังของนางตั้งแต่แบบได้ The Face มาเนี่ยนะคะ
อืม
สำหรับติช่ากันติชาของเรา ล่าสุดน้องชาย บางคนอาจจะไม่รู้ว่านางมีน้องชายที่หล่อนะคะ น้องชายติช่าค่ะ มาเที่ยวเมืองไทยนะคะ ชื่อว่าไมเคิลนั่นเองเดินทางมาเมืองไทยเป็นการเจอกันครั้งแรก หู น้องชายคือก็เป็นฝรั่งไปเลยเนาะ เพราะว่าคุณแม่ก็เออที่ที่ฝรั่งใช่ไหมล่ะ
งานดี
ถ่ายภาพคู่กับน้องชายคือแบบเป็นหนุ่มหล่อล่ำนะคะ แคปชั่นก็คือว่า annoying my annoying baby brother นะคะ แล้วก็แท็ก อุ๊ย ต้องมีคนไปตามแล้วแหละนะ แท็กไมเคิล เจ อาร์ ศูนย์ สี่ น้องชายสุดกวนมาไทยแล้ว หูพี่สาวสุดแซ่บกับน้องชายสุดกวน ครั้งนี้เขาก็ไปพักผ่อนกันที่ภูเก็ตนะคะ ติช่าก็ชอบไปทะเลอยู่ละ เล่นน้ำทะเลกันสนุกสนานตามภาษาพี่น้อง เจอกันครั้งทีเนี่ยก็ต้องแคปแชะแชะแชะ ถ่ายภาพมาฝากแฟนๆกันหน่อยแล้วดูชุดที่ใส่สูทชุดนี้มันหล่อกระแทกจิตใจสาวๆจริงๆ
อืม
อย่ารอช้าคุณผู้ชมเราก็ต้องตามฟอร์สิพี่หมอ
ตามฟอร์มไหมเธอหาดูซิ
นะ ตามฟอร์นิดนึงไมเคิลนะคะ M I C H A E L นะคะ J R ศูนย์ สี่ เรื่องการ search Instagram เนี่ยต้องให้เราสองคนเหมือนกันนะ
ไว้ใจเรานะ ดูซิอู้น้องเขานานดีนะโธ
อุ๊ยอันนี้ยังดูเด็กๆนะอันนี้ยังดูเด็กๆนะ
เออ แต่เมื่อกี้เป็นก้ามๆนะ รูปรูปรูปแรกที่ขึ้นมา
พี่หมอ ฉันชอบมากเลยชอบผู้ชายสไตล์วินเทจนี่
ไหนดูซิ
มานี่เลย มาที่รูปที่ปักหมุดไว้ของน้องไมเคิลของฉัน
ไหนดูซิ
ฟืบ มาอย่าง
โอ้ my god
ได้เลยนะ
งานดีมาก
ได้เลยนะ ติช่าที่ประเทศอะไรฮึจำไม่ได้อ่ะ
มี character มาก
ออสเตรเลียหรือสักอย่างปะ
เออ น้องชายก็มี character มาก
แล้วเป็นนักฟุตบอลค่ะ นะคะ อันนี้คือยังดูแบบเด็กๆอะไรอย่างงี้นะ เอ๊ะ อย่าบอกเป็นแฟนนะ ไม่เอาสิ ปัดผ่านไปเลย <laughs> นี่ก็กับคุณแม่กับน้องชายอ่ะคุณผู้ชมน้องชายอาจจะไม่ค่อยโพสต์แต่ตอนนี้นะคะ
เออ
ยอดตามเนี่ยสองหมื่นไปแล้วนะคะ รีบไปตามกันได้เลยสำหรับน้องไมเคิลนะคะอ่ะแจกวาร์ปอีกที M I C H A A E L J R ศูนย์ สี่ นะคะ โพสต์น้อยแต่อีกสักพักแหละ รับรองว่ามาตรึม
แน่น
มาตรึมแน่นอนอุ้ยนี่อะดูตอนเด็กสิทำไมเด็กโตเร็วขนาดเนี้ย ปีหกสี่ใช่คนนี้หรอ
อืม น่าจะใช่เธอ ใช่ใช่ใช่
ว้าย โตเร็วมาก
ใช่ใช่ใช่
ปีที่แล้วยังโตเป็นเด็กอยู่เลย
เป็นเด็กน้อยอยู่เลย
ตอนนี้อาจจะประมาณสิบเจ็ดเนาะเพราะฝรั่งอ่ะเขาจะโตเร็วเนาะ
เนาะ ใช่เขามีแบบกินขนมปงขนมปังเป็นซีเรียลเยอะไง
ทันไหมเห็นไหม เออแล้วเด็กเขาสูงเร็วนะคะสำหรับแบบ
อืม กระดงกระดูกเขามัน
ร่างกายเขาเนาะ
มวลกระดูกเขาแข็งแรงกว่าคนเอเชียเรา
เออ ใช่จริงด้วยโตเร็วมากนะคะ
ครับ
อ่ะไปตามฟอร์กันได้ค่ะดิฉันกดตามก่อน
เออเรียบร้อย
หนึ่ง เรียบร้อย
สไตล์เธอวินเทจ
ได้ได้ผู้ชายวินเทจนะคะเดี๋ยวไปดู
ครับ
ดูแบบดูแบบ ต่างๆของน้องนะคะว่าแบบ
อืม
activity ยังไงอะไรยังไงนะคะ
อ่ะ